ท่านประโยคาวาจรทั้งหลาย และญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้เราก็มาคุยกันถึงนรกพิเศษ เรียกว่าสุนัขขนรก สุนัขขะนี่ก็แปลว่าเล็บงาม นรกขุมนี้น่ากลัวคนตกไปจะมีเล็บงามและดีไม่ดีก็ถูกพวกเล็บงามทำร้าย นรกขุมนี้ท่านกล่าวว่ามีไว้สำหรับคนปากร้าย ชอบติคนโน้นชอบติคนนี้ว่าคนนั้นด่าคนโน้นนินทาคนนี้ แล้วก็มีอารมณ์คิดอยู่เสมอคนที่มีปากร้ายแบบนี้ก็ต้องเป็นคนที่มีความรู้สึกอยู่ว่าคนนั้นเขาว่าเราไม่ดีเขาว่าคนนี้เขานินทาเรา คนนั้นอิจฉาริษยาเราอย่างนี้เป็นต้น ถ้าอารมณ์อย่างนี้ไม่มีปากร้ายก็ไม่มี ปากร้ายยิ่งกว่านั้นก็ด่าบิดามารดาด่าสมณะชีพราหมณ์ที่ทรงศีล ถ้าลงตนว่าตนเองเป็นผู้ดีกว่าท่านผู้นั้น ดูท่านกปิละภิกขุ สำหรับกปิละภิกขุความจริงพวกเราฟังกันเป็นปกติ แต่กำลังใจของเรามันย่องแลบเข้าไปสู่นรกบ้างหรือเปล่า ชอบติคนนั้นชมว่าคนนี้โชว์ตัวว่าเด่นโชว์ตัวว่าดี งานที่ไม่ใช่หน้าที่ก็ไปสั่งคนนั้นสั่งคนนี้ มีไหม นี่ผมไม่ได้หมายว่าบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งนะก็รักษากำลังใจว่าใจของเราอย่างนั้นมันมีไหม แต่สิ่งใดที่มันเป็นประโยชน์แล้วมันจะเกิดโทษกับสถานที่ ก็ช่วยกันตักกันเตือนด้วยความดีด้วยความหวังดีอันนี้เป็นการสมควร ตอนนี้ไปก็มาฟังของเรื่องนรกขุมนี้ ซึ่งเป็นนรกยมโลกิยนรก ท่านกล่าวว่ายมโลกิยนรกขุมที่เก้ามีชื่อว่าสุนัขนรก ในนรกขุมนี้เต็มไปด้วยสุนัข และก็สุนัขก็เป็นสุนัขของนรกทั้งหลายไม่ใช่สุนัขตามที่มาอาศัยวัดเราเลี้ยงกันอยู่ เป็นสุนัขที่มีตัวใหญ่มากมีอยู่มากเป็นหลายฝูง ปริมาณนับไม่ได้ แต่ว่าที่ท่านจำแนก บรรดาสุนัขหรือว่าหมานรกพวกนี้ไว้มีอยู่ห้าจำพวกด้วยกันคือ หนึ่ง หมานรกดำ หรือหมาสีดำ สองหมาสีขาว สามหมาสีเหลือง สี่หมาสีแดงห้าหมาสีด่าง นี่ถ้าจำแนกตามพระบาลีไว้อย่างนี้ผมก็ว่าตามพระบาลีนะ นี่ไม่ใช่เรื่องที่ผมจะเอาเรื่องที่เห็นนรกมาพูดให้ฟังหรือว่าผมไปเห็นนรกจะเข้าใจว่าอย่างนั้น นี่ผมเห็นตามหนังสือที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอน บรรดาหมานรกทั้งห้าจำพวกนี้มีรูปร่างใหญ่โตมาก แล้วท่านบอกว่าน่าเกรงกลัวเป็นอย่างยิ่งก็ต้องกลัวแน่มันกัดไม่เลือก มันกัดไม่เลือกมันก็เหมาะสมกับบุคคลที่ด่าเขาไม่เลือกที่ว่าเขาไม่เลือกที่นินทาไม่เลือกสงสัยไม่เลือก เนี่ยไม่เลือกว่าใคร เห็นหน้าเขามาไรคิดว่าเขาเป็นศัตรูของเราสมด นี่พวกเมื่อมันลงไปแล้วบรรดาหมาพวกนี้มันก็ไม่เลือกเหมือนกัน คนเรานี่มันแปลก ถ้าหากว่าจิตมันชั่วแล้วก็ถ้าบางทีใครเขาไปตำหนิติเตียนเข้าว่าเราชั่ว ไอ้เราก็เลยชั่วใหญ่คิดว่าเราทำความดี คนที่เขามีความดีนะไม่มีใครเขาติ ถึงว่าจะติเขาก็ไม่สะเทือนโดยอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถูกด่าถูกว่าถูกนินทา ท่านก็เฉยในคนดีเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรจะชั่ว แต่สำหรับคนชั่วบางทีเขาไม่ติไม่ด่าไม่ว่าก็นึกว่าเขาติเขาด่าเขาว่าตน เพราะอารมณ์จิตเป็นอกุศลท่านนั้นหลายพวกนี้ลงนรก ไม่ต้องเรียกว่าไม่มีทาง จะทำตัวยังไงก็ตามไม่มีทางที่จะพ้นนรกดูอารมณ์ของนรกให้ดีนะ ท่านกล่าวต่อไปว่าย่อมถูกหมานรกไล่ขบกัดอยู่ตลอดเวลา ไอ้เจ้าหมานรกนี่มันไม่มีเวลาพัก จะไปหาเวลาที่มันนอนมันพักผ่อนนั้นไม่มี แล้วท่านกล่าวต่อไปว่า ถ้าเหมือนเหมือนกับสัตว์หมาป่าที่มันไล่กัดเนื้อท่านว่าอย่างนั้น แล้วนอกจากจะมีหมานรกดังกล่าวแล้วนรกคมนี้นอกจากจะมีหมา ท่านกล่าวว่านรกคำนี้คมนี้ก็ยังปรากฏว่ามีฝูงแร้งฝูงกาไอ้แร้งกานรกนี่ก็มาอีกแล้ว มากเหมือนกันแร้งกานรกพวกนี้มันก็มีลักษณะประหลาด คือว่า ปากของมันเป็นปากเหล็ก และที่ตีนของมันก็มีสภาพเป็นเหล็กลุกแดงเป็นไฟ ปากเหล็กลุกแดงโชนเหล็กเหล็กร้อน เท้าก็เท้าแดงโชนเป็นเหล็ก ไฟร้อน แลดูน่ากลัวหมาก็มาท่านเลี้ยงมาอย่างนี้เรื่อยไม่ไม่ต้องไปแลดูก็ได้มันกลัวอยู่แล้ว เมื่อมันเห็นสัตว์นรกพวกนี้เข้าก็พากันมาบินจิกที่ลูกตาบ้างจิกที่หูบ้างที่คอบ้างที่อกบ้าง ก็รวมความว่ามันจิกไม่เลือกก็แล้วกัน ไอ้หมาก็กัดไอ้แร้งกาก็จิก แม่ก็แย่ที่ ทำให้ร่างกายของสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านั้นกระจายกระจายมันได้เนื้อมันก็เคี้ยวกินแบบอร่อยอร่อย แต่การทำอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งเนื้อหมดเนื้อหมดไปแล้วเนื้อเกิดใหม่มันก็เล่นแบบนั้นอีกเนื้อหมดไปก็แทะแทะกระดูกกระดูกเหี้ยนไปแล้วก็เกิดใหม่เกิดใหม่แม่หมาก็แทะใหม่ เจ้าแร้งเจ้ากามันก็จัดการใหม่ตามเรื่องจนกว่าจะสิ้นกฎของกรรม แม่ เออก็ดีเหมือนกันนะ ที่เราคุยกันแบบนี้สำหรับท่านที่ได้มโนมยิทธิ ย่องลงไปดูบ้างปะไร แต่ความจริงท่านที่ได้มโนมยิทธิเนี่ยผมจะบอกแนะวิธีให้ ถ้าหากว่าถ้าจะลงไปในนรกก็ไปสำนักของพญายม ไปดูบัญชีของเราเสียก่อนถามว่าบัญชีของเราที่มันจะต้องลงนรกนะมันมีอะไรอยู่บ้าง และจะได้จัดการแก้ไขไม่ให้กำลังใจเป็นอย่างนั้น หรือว่าถ้าสงสารเพื่อนของท่านแล้วก็ถามเขาดูด้วยว่าบรรดาเพื่อนของท่านทั้งหมดเนี่ยใครมีบัญชีอยู่ในขุมไหนบ้าง มีโทษประเภทไหนบ้าง แต่ถ้ารู้แล้วแล้วก็จะมาบอกกันตรงๆนะ เพียงแต่เพียงรูปพูดพูดเรียบเรียบเคียงเคียง ว่าการกระทำอย่างนั้นอย่างนี้เขากล่าวว่า หรือว่าพระพุทธเจ้าถึงกล่าวว่าจะต้องมีโทษตกนรกขุมนั้นขุมนี้เป็นต้น แต่ถ้าพูดอย่างนี้ถ้าคนดีเขาก็รับฟังแล้วก็เข้าใจ มีความสะดุ้งใจแต่ว่าคนชั่ว คนใจร้ายคนใจเลวอย่างพระเทวทัต หรือโกกาลิกะหรือว่าโลลุทายีคนประเภทนี้เอาฝานเข้าไปถากใจยังไม่รู้สึก ดีไม่ดีอย่างโลลุทายีเนี่ยสอนชาวบ้านในทั่วบ้านทั่วเมือง ชอบสอน สอนพระพระไม่อยู่ด้วยให้เจริญพระกรรมฐานให้ลูกศิษย์นั่งปฏิบัติสมาธิ แต่พอลูกศิษย์เริ่มปฏิบัติอาจารย์ก็นอน พอลูกศิษย์ปฏิบัติไปนานพอสมควรจะพักผ่อนอาจารย์ตื่น ตื่นเข้าไปดูแล้วเห็นลูกศิษย์นอนก็บอกว่าไอ้พระพวกนี้ขี้เกียจไม่ปฏิบัติความดี แต่ผลที่สุดบรรดาพระทั้งหลายเหล่านี้ทนไม่ไหวไปหาพระพุทธเจ้าเรียนศึกษาพระกรรมฐานจนได้อรหัตผล แต่ว่าท่านกับอาจารย์ใหญ่ ที่มีใจทรชน ท่านไม่ได้อะไรเลยโลลุทายีไม่ได้อะไรตายแล้วตกนรกขุมไหนผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน นี่มาว่ากันถึงว่านรกขุมนี้ที่สุกสุนัขบ้างแร้งกาจิกบ้าง ท่านกล่าวว่าเพราะเราในชาติก่อนคือสมัยที่เป็นมนุษย์ เขาเป็นคนปากกล้าสามานปากร้าย โชยเคล้าเป็นพาน ไม่ประมาณในวาจา ระวังให้ดีนะครับวาจาเป็นของสำคัญ คือไม่มีการประมาณในวาจาอยากจะว่าอยากจะติอยากจะด่า อยากจะทำอะไรก็ทำตามชอบใจ แล้วก็สามารถจะด่าบิดามารดาก็ได้ ด่าตำหนิติเตียนครูบาอาจารย์ก็ได้ด่าปู่ย่าตายายก็ยังได้ ด่าพี่ชายพี่หญิงก็ยังได้ ว่าให้เจ็บให้แสบให้เขาสะเทือนใจ หรือพอโกรธขึ้นมาก็ด่าว่าไม่เลือกหน้า ไม่ว่าจะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่เป็นแม้แต่ผู้ทรงศีลทรงธรรม เช่นเช่นสมณะชีพราหมณ์ภิกษุสมณเณรก็ไม่เลือก ด่าว่าตามชอบใจของตน แล้วไม่ด่าอย่างเดียวบางทีคนนั้นหลายที่เขาเข้ามาก็อยากจะทำตัวเป็นคนดีเป็นคนเด่น นินทาคนน้นแคะไขคนนี้ตำหนิคนน้นว่าคนนั้นทำไม่ดีคนนี้ทำไม่ดี แต่เขาไม่ทำอย่างนั้นอย่างนี้บางทีก็บอกแล้วสอนแล้วเตือนแล้วแบบโลลุทายี เป็นอว่าปากไม่ดีอย่างนี้เพราะผลทุจริตอันหยาบช้าทำไมอย่างนั้นจึงบันดาลให้มาเกิดในนรกขุมนี้ต้องเสวยทุกขเวทนาอย่างสาหัส แล้วขอบรรดาท่านพุทธบริษัทจงอย่าลืมว่าพวกนี้ลงนรกขุมใหญ่มาแล้ว คนลงด่าอย่างนี้เป็นปกติมีอารมณ์อิจฉาริษยาอย่างนี้เป็นปกติมีความระแวงสงสัยเป็นปกติ คิดว่าคนนั้นเขาจะว่าเราคนนี้เขาจะด่าเราคนนั้นเขาคิดประทุษร้ายเรา อารมณ์อย่างนี้เป็นอารมณ์อกุศลเป็นอาจินตกรรม กรรมใดก็ตามถ้าเป็นอาจินตกรรมท่านบุคคลผู้นั้นตายจากความเป็นมนุษย์ถึงแม้จะบวชเป็นพระตลอดกาลตลอดสมัยก็ไปอเวจีมหานรก ถ้ายิ่งเป็นพระยิ่งก็ไปง่ายสบายๆเพราะอเวจีเป็นที่ไปของพระในพุทธศาสนาอยู่แล้ว แต่ถ้าว่าหากว่าท่านนั้นหลายจะไปตั้งใจคิดว่าเราจะหนีนรกเวลาที่ใกล้จะตายไม่มีผล เพราะอารมณ์จิตมันเป็นอกุศลดีไม่ดีมันจะลากเราไปนรกเสียก่อน ฉะนั้นท่านทั้งหลายถ้าเชื่อในองค์สมเด็จพระชินวรเป็นสาวกจริงๆทำใจให้มันเป็นสุข ให้จิตมันต้องอยู่ในพรหมวิหารสี่ทั้งกลางวันกลางคืน อย่าทำตนเป็นคนใจไม่ดีปากไม่ดีกายไม่ดี เดี๋ยวผมจะบอกว่าอย่าทำตนเป็นคนใจเสือก เสือกอะไรเสือกก็ไปหากรรมที่เป็นอกุศล ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็หนีไม่พ้น แต่ว่าท่านนั้นหลายต้องการจะหนีจริงๆก็เจริญกรรมฐานให้จิตมันทรงตัวเป็นกำลังฌาน มีความไม่ไม่ประมาทในด้านของความดี ถ้าทรงจิตอยู่อย่างนี้ถ้าจิตเป็นฌานตายแล้วไปนรกไม่ได้ แต่อย่างนี้ก็ยังไว้ใจไม่ได้เหมือนกันฌานโลกี ถ้าทางที่ดีแล้วก็รักษากำลังใจไว้สักนิด สะกิดใจไว้เสมอ ถึงสังโยชน์สามประการหนึ่งสกายทิฏฐิมีความรู้สึกตัวอยู่เสมอว่าเราจะตาย และเราก็ไม่ประมาทในชีวิต มีความเคารพในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระธรรมสามิตรไม่สงสัย รักษาศีลเป็นปกติไม่ยอมให้ศีลขาดแม้แต่ตัวจะตาย เท่านี้ละบรรดาท่านนั้นหลายองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงเรียกว่าพระโสดาบัน เป็นอันว่านรกทุกขุมไม่มีโอกาสจะลงโทษท่านสำหรับวันนี้มองดูเวลาจะเลยไปสักนิดหนึ่งแล้ว ก็ขอต้องยุติไปก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี